วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีใหม่ และเนื่องในโอกาสวันเกิดพระเดชพระคุณหลวงพ่อสะอิ้งด้วย ก็ชุดหนึ่งที่เรานำหยกจำนวนมากมาบรรจุไปแล้วรอบหนึ่ง วันนี้เราพนำพระทองคำร่วมพันหนึ่งร้อยปี น้ำหนักไม่ต่ำกว่า สี่ห้า บาท เอามาบรรจุไว้ข้ามกาลเวลามาจากสมบัติของพ่อของแม่มาหลายชั่วอายุคน ก็จะมามอบบรรจุไว้ในพระรูปพุทธรูปหินปุษยคีรีเพื่อให้บุคคลทั้งหลายชาวศาสนิกชนพุทธศาสนิกชนได้บูชากราบไหว้เป็นสิริมงคลครับ ก็มอบให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อบรรรับเราไว้
สาธุ
ครับ
อ่าบรรจุแล้วนะเดี๋ยวจะได้ยกขึ้นไปข้างบน
ครับสาธุสาธุเอาผ้ารองไหมครับ
ไม่เป็นไรแต่ยังมีอย่างอื่น
อ๋อครับ ครับวันนี้ก็วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเราเพิ่งกลับมาจาก ปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิพุทธรูปองค์อู่ทององค์ใหญ่ที่เราไปร่วมกัน ตามคลิปที่ท่านจะได้ชม ซึ่งเราเพิ่งกลับมาถึง เพราะว่ารถติดคนเยอะมาก วันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจแก่พวกเราทุกคนที่ได้นำพระทองคำไปบรรจุเพิ่มเพิ่มเติมอีก น้ำหนักก็ประมาณ สี่ถึงห้า บาท เป็นพระชุดเดียวกับที่เราได้มานี่ครับ เป็นพระ สีเป็นพระทองไม่รู้ร้อนเงินไหลมา เป็นพระที่มามาอยู่กับเรา ด้วยปาฏิหาริย์ เป็นพระที่ท่านบอกว่าพันหนึ่งร้อยปี เป็นพระที่ผ่าน การเวลามา พ่อแม่ปู่ย่าตายายตาทวดตายายทวดทวดทวดทั้งหลาย กว่าจะมาถึงเป็นเวลาพันกว่าปี แต่บัดนี้มาถึงเราเราก็เลยต่อบุญนั้นอีกนำไปบรรจุไว้ในปุษยคีรีพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิที่อู่ทอง ก็ท่านทั้งหลายก็คงอนุโมทนาสาธุการ นี่คือพระชุดเดียวกันที่มาด้วยกัน แต่อันนี้เป็นชุดที่เราไม่ได้นำไป พระองค์นั้นพอเราติดตัวไป คือไม่แน่ใจว่าจะได้บรรจุ แต่ก็เอาไปสำรองพอดีได้บรรจุพอดี พระคุณเจ้าที่นั่นก็ได้ได้อนุญาตให้นำไปบรรจุได้อยู่ในเจดีย์ซึ่งนำขึ้นบรรจุที่พระเกศโมลีของพระพุทธสุปยสุสยคีรีแล้ว เพราะฉะนั้นก็ส่วนกุศลตรงนี้จะพึงจะได้รับประโยชน์ความสุขเช่นใดขอให้ทุกท่าน มีที่มีส่วนร่วมหรือที่ได้โมทนาได้ร่วมกันสร้างพระมาก็เป็นปัจจัยที่นำไปสร้างสิ่งที่เป็นกุศลทั้งสิ้นในพุทธศาสนาท่านพึงได้ประโยชน์และความสุขเช่นเดียวกันทุกประการภายในวันนี้ถือว่าเป็นผู้มีเจ้าภาพร่วมกันถ้าข้ามวันและเกรงจะอาจจะเป็นการโมทนาแต่ถ้าภายในวันนี้วันนี้เป็นวันพระด้วยเป็นมงคลเป็นสิริมงคลเป็นอานุภาพอันยิ่งใหญ่ก็ให้ท่านได้ส่วนแห่งบุญนี้ด้วยเช่นกันทุกประการ
ส
สาธุอนุโมทนา
สา
า
ธุ
ธุสาธุ
สาธุ สาธ
สาธุส
สาธุสาธ
ุ
าธุ
ุ